อ้าว
เดี๋ยวคุณช่วยเมื่อไหร่
เดี๋ยว แม้แต่7 บาทคุณทอมก็จะเบียดเบียนผมเหรอ
แบ่งกันแบ่งกัน
ครับผมกี่บาทไม่สำคัญนะครับอยู่ที่คุณนะครับมีใจจะช่วยเหลือเขามากน้อยขนาดไหน
ใช่
วันนี้นะครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยร่วมแรงร่วมใจกันร่วมกันบริจาคนะครับช่วยเหลือพวกเขากันนะฮะ
ครับผม ใช่ครับนี่เดี๋ยวศิลปินนะฮะท่านแรกที่จะมาขึ้นเปิดเวทีในวันนี้นะครับโอ้โหนี่เพิ่งเห็นเลยฮะ
ครับผม ครับ ยังไงครับ
นี่เขาซีรีส์ด้วย
ซีรีส์เหรอครับผม
ซีรีส์ที่กำลังจะออกมาเนี่ยอะไรเรื่อง You Please You Please อะไรสักอย่าง
อ๋อเหรอ โอ้โห
บอกเลยว่าเห็นชื่อตัวละครแต่ละตัวเลยเนี่ยโอ้โหใครมันช่างตั้งชื่อ
ครับ <laughs> ผมเป็นคนหนึ่งแหละที่ติดซีรีส์มาก
ครับติดอะไรฮะ
ซิลิโคนครับผม ติดซิลิโคน
ที่ติดไม่ได้ติดกับมือนะครับติดกับลิ้น
ครับผมติดกับลิ้นครับผมติดซิลิโคนมากนะฮะอ้าว
ครับ
วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีศิลปินนะครับมามอบความสุขให้ทุกคนนะครับก็เดี๋ยวเริ่มต้นกันเลยดีกว่ารู้สึกวงแรกจะพร้อมแล้ว
ครับ นี่มาแล้วมาแล้ว
นะฮะ เอาคนแรกก่อน อ่ะ